กราบสวัสดีพ่อแม่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับอ่าวันนี้นะครับผมขอแนะนำ Jeanne นะครับหรือว่าพาดินแสงเป็น monster fusion ตัวหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนมีกันนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยให้ทั้งผู้เล่นใหม่ผู้เล่นกลางหรือว่าผู้เล่นระดับสูงเนี่ยไต่หอได้ง่ายขึ้นมากเลยนะครับ ซึ่งก็ตัวนี้จะมากับ the gang ของเธอ เดี๋ยวผมก็จะแนะนำตัว monster ที่เราปั้นกัน แล้วก็จะสามารถใช้ในหลากหลายคอนเทนต์ได้ด้วยนะครับอ่าก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มรีวิว Jeanne กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่มีณตอนนี้ก่อนนะ กิจกรรมณตอนนี้นะครับ ตอนนี้มี Summoners War อ่า Official เอ็ม วี นะครับผมสำหรับ เอส ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบ นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะ เอส ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบ เนี่ยย่อมาจาก Summoners War อ่า Championship นะครับ World Arena Championship ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นการแข่งขันระดับโลกแล้วนะครับ ซึ่งตัวแทนชาวไทยของเราก็คือ เอฟ ทู Love เนี่ยตอนนี้เข้าสู่รอบการแบ่งตัวระดับเอเชียแปซิฟิกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมมาเชียร์กันในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองดู เอ็ม วี กันก่อนนะ ตัว เอ็ม วี ตัวนี้มีมีกิจกรรมซ่อนอยู่ด้วยนะ ในกิจกรรมนี้ก็คือว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยนะครับสามารถที่จะช่วยกันร่วมรับชมวิดีโอนี้ได้ครบ หนึ่ง ล้านวิว ถ้าครบ หนึ่ง ล้านวิว ทุกคนก็จะได้รับเนี่ยครับ scroll ส้มนะครับผม แล้วก็สามแสน mana ด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีกิจกรรมเพิ่มเติมนั่นก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราดู เอ็ม วี นี้แล้วเราแชร์ออกไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีตัวฟอร์มที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับ กดลิงก์เข้าไปนะ เราก็เราก็กรอกข้อมูลเข้าไป ผู้ร่วมกิจกรรมทุกคนในการแชร์ เอ็ม วี นี้ก็จะได้ หนึ่งแสน mana หนึ่งร้อย Energy แล้วก็ scroll ส้ม หนึ่ง ใบนะครับ แต่ว่าก็จะมีผู้โชคดีอีก ห้าร้อย ท่านนะครับผมที่ได้รับ scroll สามสีด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสในการหา monster ที่ดีมากทีเดียว เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดู เอ็ม วี ตัวนี้กันว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ War is my fate นะครับ อ๋อ มี Summoners นะฮะ เปิดสมุดออกมา อ่า โจซาฟินไปสู้กับสามหัว โอ้โห กำลังเหนื่อยล้านะฮะ ใกล้จะร่วงเลยทีเดียว โอ้โห แล้วจะไปไปสู้กับสามหัวคนเดียวแบบนี้นะ โหดร้ายมากทีเดียวนะครับ อันนี้ใคร โอ้ อันนี้เวิร์ดนะ หรือว่าแวมไพร์ไฟนั่นเองนะครับ ซึ่งแวมไพร์ไฟเนี่ยก็จะเป็น monster อีกตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ดีในหอด้วยนะ ถูกต้องเลยนะ อันนี้เป็นการแนะนำถูกต้องนะครับ ปกตินี่แบบว่าถ้าเราเล่นตามปกเนี่ยมักจะ <laughs> มักจะผ่านยาก เออมีเจียน่าด้วยนะ เนี่ยเจียน่านะครับ หรือว่าออราเคิลมืดนะ นี่ฮะ โอ้โห เป็นครั้งแรกที่ปรากฏตัวใน Official เอ็ม วี เลยนะครับ แล้วก็นี่เจ้าตัว Fairy King ธาตุไฟนั่นเองครับ แดบนิสนะฮะ จะปล่อยท่าสามสลายเกาะใครหรือเปล่านะ โอ้โห ใช้กับมังกร บี สิบ ซะด้วย บาย แดบนิส <laughs> บาย <laughs> นี่ไงโอ้โห ปล่อยไฟไปโดนไฟของจริงเข้าไป โอ้โห เหลือไหมเนี่ย แล้วก็นี่ครับ ดรูอิดลมนะ หรือว่า อ่า เจ้าตัวไทแรนิสนั่นเองนะครับ เฮ้ย เดวิมอนมืด อ๋อเจอเดวิมอนมืดแล้ว เอามา up skill กระโดดหาเดวิมอนมืดนะ จึ๊บชึบชึบชึบโดดมาจับได้ โอ้โห แต่ไม่ได้สักตัวนะ อันนี้ก็เป็นธาตุทั้งหมดในเกมนะครับ จริงๆก็ไม่เชิงทั้งหมด เพราะว่ามันมีอันที่มันไม่มีธาตุด้วยนะฮะ นี่รวมร่างเข้าไปปึ้ง กลายเป็นรูน อี เอ็กซ์ โอ้โห แล้วก็เป็นคู่ อี เอ็กซ์ กับ วิว อะไรกันนี่ นี่ฮะ พวด ไทแรนิส แปลงร่างเป็นหมีหรือเปล่า นี่จริงด้วย แปลงร่างเป็นหมีนะครับ โอ้โห ดูดุดันมากๆ แต่เป็นเจอกับ เดวิมอนตัวใหญ่ โอ้โห เรียบร้อย โอ้ แดบนิสเกือบล่วงแล้วนะฮะ พยายามสู้นะ โอ้โห แต่ว่าท่าสามของแดบนิสนี่รุนแรงแล้วก็ได้เกาะด้วย โอ้โห นี่คือท่าสามนะครับ ดู โอ้โห เวิร์ดนี่เร็ว รวด รวดเร็วมาก ตึมระเบิด มีการใช้ ท่าไม่ตายของแต่ละโหดของแต่ละตัวนะ อันนี้ก็เป็นท่า passive ของเจ้าตัว อ่า ของเจ้าตัวโจซาฟินนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าใช้ได้ไงนะ ไม่แบบว่า <laughs> ไม่โดน Oblivion เลยไง <laughs> โดนมังกรพ่นใส่ขนาดนี้นะ เอาละครับ มีอะไรมา นี่ ก็คิดว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราเห็นโจซาฟินปรากฏอยู่ใน เอ็ม วี ด้วยนะ <coughs> แล้วก็เจ้าไทแรนิสนะฮะ เอา เฮ้ย จู่ๆก็ไปงัดกับเจ้าเดวิมอนออกมาอย่างนั้นซะซะอย่างนั้นนะ นี่ฮะ อันนี้น่าจะพูดถึง เอส ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบ นะ ก็เหมือนกับเป็นแบบเนี้ย แท่น อ่า แท่นการต่อสู้ในสมรภูมิ Sky Arena นั่นเองนะครับ นี่ฮะ เวิร์ด มาดูละ อ่า เห็นแล้วการต่อสู้ ชวบ นี่แล้วก็จะมี คิดว่าอันนี้น่าจะเป็น Summoners นะฮะ ใช่ไหม แวบวิ่งออกมา ชวบ โอ้โห เป็นนี่ออกมาเป็นคนเลยนะฮะ ฟึบ ไม่น่าใช่ monster ใหม่ อันนี้ต้องเป็น เพราะว่าเป็นการโปรโมทการ การต่อสู้ เอส ดับเบิลยู ซี แล้วนะฮะ เนี่ย Summoners War World Arena Championship สองพันยี่สิบ นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมนะ ในการแชร์วิดีโอกันนะครับ เอาละครับ อ่า สำหรับอีกกิจกรรมหนึ่งนะ สำหรับผู้เล่นใหม่ผมอาจจะต้องย้ำตรงนี้สักนิดนึง เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ ผู้เล่นใหม่เนี่ยสามารถร่วมกิจกรรมได้การที่กด อ่า การที่กดปุ่ม อีเวนต์มุมขวาบนนะครับ แล้วก็เนี่ย ตอนนี้มีกิจกรรม Daily Mission Event อยู่นะ ซึ่งก็ รางวัลสูงสุดเนี่ยคือ Scroll อ่า Street Fighter ไฟว์ Collaboration เลยทีเดียว ซึ่งอันเนี้ยก็มีโอกาสที่จะได้พวกแบบพวกริวพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งแบบริว อ่า เอ็มไบซัน หรือว่า monster ที่เอาไว้ช่วยทีมได้เยอะ อย่างเช่นชุนหลีแสงอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าดีนะครับ อ่า ก็ เจ้ากิจกรรมนี้นะครับ Daily Mission Event เนี่ย อันนี้เป็นกิจกรรมที่แบบว่ามีการปรับตัวขึ้นมาได้ดีมากเลยนะครับ ในทุกๆวันเนี่ยเราก็จะมีการทำ mission ทั้งหมดเนี่ยห้า mission เพื่อที่จะรับรางวัลนะ ซึ่งทางเลือกในการทำ mission ก็จะมีมากมายหลายอย่างเลยนะครับ ทางซ้ายสุดเนี่ยก็คือว่าไปลุย Dimension Hole นะครับ Dimension Hole ก็ซึ่งถ้าเราลุยตามตามแต้มที่กำหนดแต่ละครั้งเราก็จะถือว่าผ่าน mission หนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนเป็นสายลุย Kairos อย่างเงี้ยนะครับ อันที่ซ้ายอันอันซ้ายสุดเนี่ยเป็น Scenario หรือ Dimension Hole นะครับ Scenario ก็คือด่านปกติที่เอาไว้ เก็บรีเวลหรือว่าผ่านเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับผมก็อย่างเช่นพวกไฟมอนพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกปากกาเล่นอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะช่วยทำให้เราสามารถผ่าน mission นี้ไปได้นะครับ อันที่สองนะครับผมก็เป็นโหมดของ Kairos Dungeon นะครับ Kairos Dungeon ก็พวกแบบอะไรอะโกอ่าพวก Golem มังกร Necro Punisher Cliff Steel Fortress โอ้โห เริ่มต้องมีชื่อที่พูดมากขึ้นนะฮะอ่าก็เราสามารถที่จะอย่างอย่างสมมติเป็นสายฟาร์มจริงๆหา rune อย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเราสามารถลุยได้ถึง ห้าสิบ ครั้งเพื่อผ่าน ห้า mission ในครั้งเดียวเลยก็ได้นะครับ หรือว่าอ่านี่ก็มี Arena ด้วยนะอ่า Arena หรือว่า Guild War หรือ Siege Battle ก็จะนับด้วยนะครับ อันสุดท้ายเป็น Rift Raid นะคือ สาม หัว หรือว่าเจ้าหนอน ห้า สีนั่นเองนะครับ ก็ซึ่งผู้เล่นใหม่เนี่ยผมก็แนะนำว่า สามารถที่จะลุยได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยทำในแต่ละ mission ก็มีโอกาสที่จะผ่านห้า ห้า mission ได้แล้วนะครับ ผู้เล่นใหม่ส่วนมากเนี่ยน่าจะไปอยู่ตรง scenario เพราะว่าต้องเก็บรีเวลต้องต้องต้องผ่านเนื้อเรื่องเยอะๆอะไรประมาณนี้นะสำหรับผู้เล่นใหม่ก็พยายามที่จะผ่านเนื้อเรื่องทำ quest ให้ได้เยอะๆก่อนนะครับ เพราะว่ารางวัลพวกนั้นเนี่ยมีความสำคัญต่อการเติบโตของ ไอ ดี มากเลยนะครับเนี่ยพอเราผ่าน mission หนึ่ง สาม ห้า mission เราก็จะได้รับนี่นะครับรางวัลในแต่ละวันก็จะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยเพราะฉะนั้นห้ามพลาดทุกวันนะครับทุกวันนี่คือห้ามห้ามพลาดในแต่ละวันเลยทีเดียว มีรางวัลที่แจกเมื่อวานอย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็จะเป็น scroll ส้มวันนี้ก็จะเป็นหินมโนห้าสิบอันนะครับก็เพิ่มโอกาสในการที่เราจะได้รับ monster ที่ดีขึ้นด้วยนะครับนี่แล้วก็อันนี้มีแต้มสะสมนะครับคือถ้าเกิดว่าเราเราสะสมแต้มเนี่ยตอนนี้ผมผ่านไปห้า mission แล้วใช่ไหมสิบ mission สิบห้า mission นะครับจนจนกระทั่งถึงห้าสิบ mission ถ้าเราผ่านสะสมไปเรียบร้อยครบหมดแล้วเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้นี่เลย Scroll Street Fighter Collaboration นะครับก็จะมีโอกาสในการได้มากสุดถึงแสงมืดห้าดาวที่เป็น monster ในหมวดของ Street Fighter นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะกลับมาที่ รีวิว monster คู่บุญของวันนี้นะครับนั่นก็คือเจ้าตัวจีนนะครับผมหรือว่า พารินท่าแสงนั่นเองตัวนี้ทำไมมันมันถึงดีนะตัวนี้มันมีความสามารถในการที่จะทำสิ่งที่เรียกว่าการทำ ซี ซี หรือ Crowd Control นะครับเป็นการที่จะบังคับให้ศัตรูเนี่ยเข้ามาตีตัวมันได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดู ถึงสิ่งพื้นฐานที่เราจะต้องมีในการสร้างจีนก่อนนะครับ อันนี้ก็นี่อยู่ในแท่นฟิวชั่นนะครับตัวนี้นั่นเองนะครับพาดินธาตุแสงนะซึ่งพาดินธาตุแสงเนี่ยมันก็จะมีความต้องการในการใช้ monster ต่างๆเหล่านี้นะครับหนึ่งฮาร์โมเนียหรือว่าพินไฟนั่นเองนะครับ ตัวที่สองนะครับแคสหรือว่าซามูไรธาตุอ่าซามูไรธาตุน้ำนั่นเองนะครับตัวต่อไปคือหมวยลมนะครับหรือว่าลิงหลิงนะครับตัวนี้ก็สามารถซึ่ง monster พวกนี้สามารถฟิวชั่นได้หมดเลยสามตัวนะครับผมยกเว้นตัวสุดท้ายเนี่ยคือ Cowgirl หรือลอเรนนั่นเองซึ่ง Cowgirl เนี่ยผมแนะนำให้ผู้เล่นเนี่ยเก็บไว้อย่างน้อยสามตัวนะครับสามตัวคือหมายถึงว่าห้ามกินนี่แหละเดี๋ยวเราจะต้องเก็บมาปั้นกันเพราะลอเรนเนี่ยเป็นตัวที่เราจะต้องเอาไว้ใช้เองด้วยนะครับก็เก็บไว้หนึ่งตัวฟิวชั่นหนึ่งตัวใช้เองหนึ่งตัวใช้กับ บี เจ ไฟว์ นะครับต้องเก็บไว้สามตัวเป็นอย่างต่ำนะฮะ ฮะแล้วก็ทีนี้นะครับสำหรับ monster แต่ละแต่ละตัวเนี่ยฮาร์โมเนียอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะทำการฟิวชั่นได้นะครับเนี่ยเจ้าตัวฮาร์โมเนียเนี่ยนะครับนี่ฮะพินไฟก็จะมีความต้องการดังต่อไปนี้นะก็เราก็ต้องหา monster ที่เป็น ที่เป็นวัตถุดิบสำหรับการสร้างฮาร์โมเนียขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครได้ฮาร์โมเนียมาแล้วเนี่ยก็ก็ถือว่าสามารถใช้ ที่จะมาฟิวชั่นเจ้าตัวจีนได้เลยนะครับซึ่งผมว่าจริงๆฮาร์โมเนียหรือว่าเจ้าพินไฟเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างใช้ใน late game สักนิดนึงนะผู้เล่นแรกๆสามารถที่จะเอาเจ้าตัวนี้มาใช้ได้เลยมาใช้ในการฟิวจีนได้เลยนะครับ ส่วนลิงลิงเนี่ยแนะนำว่าอาจต้องมีสองตัวนะครับเพราะว่าตัวหนึ่งอาจจะต้องเอาไว้ลง Steel Fortress ในในอนาคตด้วยนะแคสเนี่ยมีแค่ตัวเดียวก็พอสำหรับฟิลเจ้าตัวจีนได้เลยนะครับพอเราฟิลจีนออกมาแล้วนะครับปุ๊บนี่ก็ อย่าลืมไปลงไอ้เจ้าตัวไคลอส dungeon ตัวนี้เพื่อที่จะ awake จีนขึ้นมาได้นะครับเนี่ยฮะไคลอส dungeon ธาตุแสงนะครับอ่าแล้วก็ เนี่ยจีนนะทำไมมันถึงดีนะเดี๋ยวเรามาดูที่คุณสมบัติพื้นฐานของมันก่อนเลยนะครับเนี่ยฮะจีนหรือพาลาดินแสงนะครับณเลเวลสี่สิบนะฮะ เอช พี จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับเป็น monster สาย เอช พี นะฮะ Attack อยู่ที่ หกร้อยสิบห้า นะแล้วก็ Defense อยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบสี่ Defense ถือว่าเยอะเอาเรื่องอยู่นะซึ่งทำให้ตัวนี้มันเป็นตัวที่มี status พื้นฐานที่ดีมากนะครับ skill ของจีนนะครับท่าหนึ่ง Justice Strike นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยตัวนี้สะสม Devimon แล้วเอาให้มันกินได้เลยตัวนี้ไม่ต้องเสียดายนะครับได้ใช้ยาวๆเลยได้ใช้ยาวๆจนจนกระทั่งถึงอ่า late game นะครับ World Arena อาร์ ที เอ มีคนใช้กันอยู่ใน rank ณปัจจุบันเยอะมากนะครับระดับ Guardian rank สามแดงก็ใช้กันนะครับเนี่ยฮะท่าแรกนะครับเป็นการตีศัตรูนะนะครับแล้วก็มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เนี่ยมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการทำให้เกิด stun นะครับแล้วก็เพิ่ม เอช พี นะครับผมของอ่าเพื่อนที่อ่าเพื่อนที่มี เอช พี น้อยที่สุดเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีโอกาสในการเพิ่ม เอช พี ตัวเองด้วยนะครับ การโจมตีเนี่ยก็จะโจมตีแรงขึ้นนะครับผมตาม Max เอช พี ของตัวเองซึ่งถือว่าสอดคล้องกับตัวจีนได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ท่าสองครับ Prayer of Protection นะครับท่านี้ก็จะเป็นท่าที่ล้าง debuff ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ใส่โล่อมตะให้หนึ่ง turn ตัวนี้ทำให้มันแบบสามารถที่จะ combo กับ monster หลายๆตัวด้วยนะครับแต่ว่าแค่ตัวมันเองแค่ตัวเดียวนะครับผมมันก็สามารถที่จะ ใช้ปีนหอได้สบายๆแล้วนะครับผมท่าสำคัญของมันเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นท่าที่สามเนี่ยแหละนะครับท่าที่สามคือ Cry of Provocation เนี่ยท่านี้เป็นท่าที่เอาไว้สำหรับดึงศัตรูทั้งหมดเนี่ยให้มาสนใจที่ตัวจีนแล้วก็มาโจมตีตัวจีนเนี่ยแหละครับ ซึ่งท่านี้ก็คือติด provoke สอง turn เลย provoke สอง turn นี่ถือว่าโหดร้ายมากเลยนะสองอ่าซึ่งโดยปกโดยปกติแล้วเนี่ยการติด provoke เนี่ยสอง turn ก็คือว่ามันจะเป็นการบังคับให้ฝั่งอ่าศัตรูฝั่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยตีท่าหนึ่งเข้ามาใส่ตัวมันทั้งหมดนะครับ สอง turn นะฮะซึ่งท่านี้ cooldown อยู่ที่สี่ turn cooldown สั้นมากๆนี่คือเหตุผลว่าถ้าเกิดว่าเราเอาเดวิมอนให้ให้กินเนี่ยถ้าติดท่านี้กับสองคือสอง สองท่านี้สำคัญนะครับถ้าโชคดีแบบเอาเดวิมอนสี่ตัวให้กินปุ๊บแล้วแบบว่ามันลงสองท่านี้หมดเลยก็พอก่อนสำหรับการไต่หอก็ได้นะครับ Leader Skill นะครับเป็น Resistance นะครับผมหรือว่าต้านทานนั่นเองซึ่งอันเนี้ยใช้ได้ดีมากกับกิลอ่ากับ Guild War Arena อ่าแล้วก็ World Arena ด้วยนะครับซึ่งแบบว่าก็ทำให้ทีมเราเนี่ยติด status ผิดปกติได้ยากขึ้นนะครับ หลังจากที่เรา awake แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการเพิ่ม skill ท่าหนึ่งนะฮะก็เพิ่มคุณสมบัติเข้าไปนั่นแหละ อ่าซึ่งจริงเนี่ยถามว่าจีนเนี่ยยังไม่ต้อง awake ก็ยังใช้ปีนหอได้เลยนะเพราะว่าท่าสองกับท่าสามมันเนี่ยได้คุณสมบัติเหมือนเดิมแต่ว่า อ่าถ้าเกิดว่าเรา awake แล้วเนี่ยมันก็จะมี status ที่มันดีขึ้นไปด้วยนะครับ นี่ rune ที่ผมแนะนำนะครับก็จะมีสองสายละกันสำหรับสายสายปีนหอ baby เนี่ยก็ใช้ rune อะไรก็ได้นะครับใช้เป็น Energy ก็ได้หรืออะไรก็ได้คู่หนึ่งนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยแนะนำว่าต้องใช้คู่กับแวมไพร์ไฟเพื่อการต่อ turn ที่ smooth มากขึ้นมันก็ทำให้ตัวมันเนี่ยสามารถใช้ท่าล่อศัตรูได้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราส่วน Artifact เนี่ยก็คือว่าใส่เป็น Artifact อะไรก็ได้นะ H พง เอช พี อะไรก็ได้หรือว่าจะใส่ Damage หรืออะไรก็ได้แต่แต่ว่าพยายามใส่ Artifact เข้าไปถ้าถ้าทำได้นะครับแต่ว่าในรีวิวนี้ผมจะลองเอาไปลองเอาไปให้ลุยให้ดูว่าถ้าเกิดว่าเวลาใช้เนี่ยมันใช้ยังไงนะครับใน Trial of Ascension เดี๋ยวเราลองไปดูใน normal ก่อนนะฮะอ่าซึ่งในชั้น normal เนี่ย เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ตัวที่จะเป็น monster คู่บุญเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้แค่เฉพาะตัวที่มีความสำคัญต่อการใช้งานจีนนะครับสมมติอย่างสมมติว่า normal ชั้น เก้าสิบเอ็ด ใช่ไหมฮะผมลองเอาแวมไพร์ไฟสักตัวหนึ่งแล้วกันแวมไพร์ไฟนะครับ อ่าแวมไพร์ไฟเนี่ยก็คือว่าอันนี้ผมลองทำให้มันช้าๆดูนะครับลองทำให้มันช้าๆดูก็คือสักแปด สักแปด แปดสิบสองเนี่ยผู้เล่นใหม่ก็แปดสิบสองเนี่ยคิดว่าน่าจะเต็มที่ละนะครับในหลายๆคนนะอ่าแล้วก็ ตัวที่จะใช้คู่ๆกันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยที่จะลงได้หลายๆชั้นก็จะมีลอเรนหรือว่าคาวเกิลนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคาวเกิล บี เจ ไฟว์ ไปละกันเพราะว่าตัวนี้ stat ก็จะไม่ได้แรงมากนะครับอันนี้คือคาวเกิล บี เจ ไฟว์ นะครับ stat ก็จะไม่ได้ถือว่าหรูหรามาก speed ก็อยู่แค่ห้าสิบกว่าๆเท่านั้นนะครับถือว่าไม่ไม่เร็วมากและอีกตัวหนึ่งนะที่เราจะใช้กันนั่นก็คือ นางเอกของเราวันนี้นะครับหรือว่าหรือว่าพระเอกดีนะครับจีนหรือพารินแสงนั่นเองนะครับ นี่ฮะจีนหรือพารินแสงเดี๋ยวลองดูว่าแค่สามตัวนี้เออมันจะสามารถที่จะแบบทำให้ศัตรูเนี่ยไม่ได้ขึ้น turn ได้ยังไงบ้างนะครับสำหรับในหอเนี่ย เราจะบอกว่าโชคดีอย่างหนึ่งก็คือทางฝั่งศัตรูเนี่ยมันจะไม่มีพวก rune wheel พวกอะไรมาป้องกันเราไว้เห็นไหมฮะเนี่ย Cry of Provocation นะครับ ก็เนี่ยเราเวลาใช้งานนะครับ พอเราใช้ท่านี้เสร็จแล้วนะครับ ฝั่งศัตรูติดจะติด provoke ทั้งหมดนะครับผม ก็มันจะมีโอกาสที่ศัตรูบางตัวอาจจะติด resistance ด้วย เพราะว่าเกมนี้ resistance เนี่ยมีโอกาส fix อยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในการที่จะสุ่มติดขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า provoke ไม่ติดนะนะครับ เราก็ จะต้องโจมตีตัวที่ไม่ถูก provoke นะครับ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยมันโดนแน่ๆ ก็คือหมายถึงว่ายังไงก็ตีตี Paladin แน่ๆ มันจะต้องแบบใช้เวลาสอง turn ในการถอด provoke ออกนะครับ นี่เห็นไหมฮะ พอตัวไม่ติด provoke เราก็เจาะไปเรื่อยๆนะ ผมเอาลองเอาลงมาให้ดูแค่ สาม ตัว เพราะว่าอันนี้เป็น combo ที่เราสามารถคุมเกมฝั่งตัวได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ด้วยการที่พอฝั่งศัตรูเนี่ยไม่ได้ออก skill แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เกมของเราเนี่ยง่ายขึ้น โดยปกติแล้วเนี่ยหลังจากที่เราใช้ Cry of Provocation แล้วเนี่ยผมแนะนำให้กดท่า Player Protection นะครับท่าสองเนี่ยใส่ตัวเองไปก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะทำให้เจ้าตัว Paladin เนี่ยสามารถทนมือทนเท้าจากฝั่งศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ด้วยการต่อ turn ของเจ้าตัวแวมไพร์ไฟเนี่ย อ่าหนึ่งเลยเนี่ย Cry of Provocation พอใช้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะได้ turn ทันทีเห็นไหมฮะเนี่ยพอกดเสร็จแล้วปุ๊บมันจะได้ turn ทันที cooldown ของท่านี้จะลดจาก สี่ เหลือ สาม turn ทันทีนะครับเห็นไหมจะเหลือ สาม turn ละแล้วพอจังหวะเนี่ยถ้าเกิดว่าพอท่าสองมาเราเราก็กดใส่ตัวเองได้ด้วยนะครับนอกจากนี้เจ้าเนี่ยเวลาตีเนี่ยมันเติมเลือดตัวเองได้ด้วย หรือว่าเติมเลือดเพื่อนที่ต่ำที่สุดได้ด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าดีมากๆนะ เห็นไหมฮะแล้วพอแวมไฟมาช่วยต่อ turn ได้เนี่ยถ้าแวมไฟเป็น อี เอ็กซ์ สักหน่อยหนึ่งเนี่ยช่องช่องสี่เล่นเป็น crit rate เนี่ยอันนี้ก็จะช่วยทำให้อ่า Paladin เนี่ยนอกจากจะ provoke ได้เรื่อยๆนะครับคุมเกมได้เรื่อยๆ ก็มันก็ทำให้แบบทีมเราเนี่ยสามารถทำ damage ได้เรื่อยๆเห็นไหมฮะเนี่ยผมมีแค่ สาม ตัวนะครับสามตัวก็ยังสามารถที่จะคุมฝั่งตัวได้อย่างค่อนข้างจะอยู่หมัดเลยทีเดียว แล้วก็อันเนี้ยนะครับปุ๊บชุบ อันนี้เป็นอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าฝั่งศัตรูเนี่ย provoke ไม่หมดเราก็พยายามเอา Paladin เนี่ยไปตีหรือว่าตัดจังหวะตัวอื่นนะครับผมที่ ที่มันไม่ติด provoke นะครับเนี่ยสิ่งนี้เกิดขึ้นได้เห็นไหมขนาดความความแม่นยำสำหรับ Paladin เนี่ยก็จำเป็นเหมือนกันนะฮะสำหรับสายไต่หอแรกๆก็สักแบบ สามสิบสี่สิบ ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ เนี่ยฮะปึ๊กก็พยายามทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะยังไงเดี๋ยว Paladin มันก็จะโดนไอ้เจ้าตัวที่ติด provoke เนี่ยเข้ามาตีอยู่แล้วด้วยนะครับ เนี่ยหนึ่งสองนะครับพยายามตีเข้าไปเนี่ยเห็นไหม provoke มาใหม่ได้แล้วฟึบนะครับตัวไหนที่จะตัวไหนที่ไม่ติด provoke และกำลังจะได้ turn เนี่ยก็เอา Cowgirl ยิงตัดเข้าไปซะนะครับนี่เป็นข้อดีของการใช้ Cowgirl ไปด้วยนะฮะ ก็อีกสองตัวเห็นไหมคือเพื่อนๆสามารถที่จะเอาตัวที่เป็น damage ตัวที่เป็นพิษหรือว่าตัวที่เอาไว้สำหรับตัดจังหวะอื่นๆเนี่ยนะครับได้เลยนะฮะตัวรักษาทีมก็ได้แบบฟรานแบบอะไรก็ได้ซึ่งฟรานก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่มอบ buff ดาบให้ทีมได้แล้วพอนอกจากมอบ buff ดาบให้ทีมได้แล้วนะครับมันก็ ยังสามารถที่จะ heal รักษาทีมแล้วก็คล้ายๆกับว่าอะไรทำให้ศัตรูติดดาบหักลด damage ก็ได้เหมือนกันก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่ดีนะครับ อ่านี่ถึงชั้นนี้แล้วนะครับปึ๊บ อันนี้เราเราเล่นบน เก้าสิบเอ็ด normal นะครับ เดี๋ยวเราจะแนะนำ monster คู่บุญตัวอื่นด้วยนะ ที่จะสามารถเอาไปใช้ในหอ hard อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ แพะนี่เห็นไหมตี provoke ไปเรื่อยฟึบนี่ อันนี้คือเราใช้กับ เก้าสิบเอ็ด normal เดี๋ยวเราลองไปใช้กับ เก้าสิบเอ็ด hard ดูบ้างนะครับ ด้วย monster เซตๆประมาณนี้แหละนะฮะ เดี๋ยวผมจะ nerf ตัวเองด้วยการที่เอาเจ้าผัวไฟไปด้วยก็แล้วกันนะ เพราะว่าตัวที่จำเป็นที่จะต้องเอาไปใช้สำหรับการไต่หอในระดับแรกๆเนี่ย การใช้พิษเนี่ยก็เป็น สิ่งหนึ่งที่จำเป็นนะครับ ในการผ่านหอนะ เพี้ยโดนละนะครับ ปึ๊ก นี่คาวเกิลก็เจาะไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่ง สอง แวมไฟก็เจาะไปเรื่อยๆ อ่า นี่ครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่เห็นไหม จีนเนี่ยเป็นตัวที่ดีมาก สิ่งที่สำก็คือสิ่งที่สำคัญคือฟิวชั่นมาแล้วเนี่ยสามารถเก็บเดวิลมอนแล้วใส่ให้เธอได้เลยนะครับ ไม่ต้อง อ่า ไม่ต้องเสียดายนะ อันนี้คือได้ใช้แน่นอนนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองไปไต่หอชั้น หอ hard ชั้น เก้าสิบเอ็ด ดูบ้าง เห็นไหมข้ามจาก normal ไป hard เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองใช้เพนกวินลมพระเอกของเราดูบ้างนะครับ นี่ฮะ เพนกวินลมหรือมอฟนั่นเองนะครับ มอฟ rune ไม่ครบด้วย <laughs> โดนถอด โดน <laughs> ให้มอฟเนี่ย มอฟเนี่ยพยายามให้ออกสุดท้ายนะครับ ให้ออกตัวสุดท้ายนะ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ Cry of Provocation นะครับ ดึงออกมานะครับ ตอนรอบนี้ก็ได้หมดนะ เห็นไหมขนาด accuracy ผมมาประมาณสัก หกสิบ เนี่ย อันนี้คือยังสามารถที่จะ ดึงศัตรูได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับ ไม่ต้องใส่ อี เอ็กซ์ ก็ได้นะ ใส่โฟกัสหมด หก คู่ก็ยังโอเคเลยนะฮะ นี่แล้วก็ตัดจังหวะเห็นไหมมอฟก็กดฟึบพอมอฟกดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เนี่ยแล้วมอฟเนี่ยมี provoke ด้วยเผื่อตรงไหนไม่ติด provoke นะครับ ไปไปยั่วยุต่อนะฮะ นี่แทบจะกด provoke ได้ต่อเรา แต่ว่าถ้าเกิดเป็นจังหวะอย่างเงี้ยเรารอให้ฝั่งศัตรูเนี่ยได้รับ debuff ของ provoke แบบผ่านไปหนึ่ง turn ก่อนเราค่อยกดใหม่ก็ได้นะครับ นี่ครับแล้วกดใหม่ สิ่งที่ต้องระวังอย่างนึงสำหรับจีนเนี่ยต้องระวังไม่ให้เธอโดนนี้ด้วยนะ ต้องไม่ให้เธอโดน stun อะไรพวกนี้ด้วย เพราะการติด stun เนี่ยมันก็จะทำให้ ตัวของจีนเองนะครับ cooldown เนี่ยมันจะไม่ลดด้วยนะฮะ เนี่ยแล้วก็เนี่ยครับคือผัวไฟเนี่ยนอกจากท่าสามอ่า Phoenix Fury ไม่ใช่ Rising Phoenix Phoenix Fury นะครับก็ยังมีท่าหลุมอากาศเนี่ยเอาไว้ตัดจังหวะได้ด้วยนะครับก็ทีมนี้ก็คือถือว่าเป็นทีมมะเร็งที่ใช้ได้ในหอหลายๆชั้นเลยทีเดียวก็แนะนำกันนะครับ หรือใครที่ไม่มีเจ้าตัวผัวไฟก็สามารถที่จะ ใช้ monster ตัวอื่นอย่างเช่นถ้าเกิดว่าได้กลิมน้ำกลิมมืดมานะครับกลิมรีเปอร์นะพวกนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ เนี่ยมอฟก็สบายเลยนะฮะเนี่ยฟึบ มอฟก็สามารถที่จะเนี่ยฮะพอติด stun ใช่ไหมอันนี้สำคัญนะครับ ฟึบมอฟก็สามารถดึงเจ้าตัว พาดินกลับมาได้นะ เนี่ยเป็นทีมที่ใช้ได้ง่ายแล้วก็หาได้ง่ายด้วยนะครับสำหรับการปีนหอนะ อ่าก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับทีมแนะนำในการผ่านหอนะครับผม ง่ายๆคร่าวๆนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวของ Jeanne ในสายไต่หอนะครับก็คิดว่า Monster Fusion ตัวนี้มันเป็นตัวที่จำเป็นมากเลยในการไต่หอไม่ว่าจะเป็น normal หรือ hard ก็ตาม ผมก็แนะนำ Monster คร่าวๆนะครับผมในการผ่านชั้นทั่วๆไปในวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันนะฮะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย